เหลือเก้าตา ต้องผ่านสักตาเลยในเก้าตาเนี้ย ผมมีความมั่นใจ กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน มันลีลาครับ <laughs>
イージムラフィ。
แม็กกี้ แม็กกี้ อืม โอ้ย โอ้ย ขับยากอะหมาเนี่ย อืม สโนว์นะครับ สโนว์บิทเทิล เราจะต้องเก็บของให้หมด นกเนี่ยเอาไว้เรียกมิสซึเนะ ลาเทียนอยู่ใกล้ๆ ไม่เป็นไร
リーゼホララーラチナーレ。
อ้า <laughs> วิ่งไม่เคยทันมันคำรามตลอดเลย อ่ะ ไปอีกแล้ว ผมว่าแล้ว ชอบมาสเต็ปนี้ Magnamalo เนี่ย เดี๋ยวลาเทียนมันจะวนมาอีกด้านหนึ่ง อ่ะ โอเค ไป เติม stamina ก่อนลูก
ハイラ。アーレラキスカークピザ。
อือหือ เต็มหน้าเลยครับ ลาเทียน <laughs> เข้ามันแบบจังหวะได้พอดีอ่ะ อืม จึ๊ก อืม ผมชอบสู้กับมันตรงข้างบนนี้สุดแล้ว ผมรู้สึกว่ามันกว้างดี สู้ตรงอื่นมันมีน้ำแล้วแบบ เหมือนจะมองไม่ค่อยเห็น
スーゼ・ベイガー。リザー・オギス。
อืม อย่าตายนะ อย่าตายนะ แบบตายมาหลายตา <laughs> โอ้
カークフィダー。
อืม โอ้ย โอ้ย โอ้ยบักหมด อ่ะเดี๋ยวมันจะจิ้ม เดี๋ยวมันจะจิ้ม ชุบ อืม มันจะมีประมาณ สามสี่ คอมโบอะ Magnamalo เนี่ย ผมจำ จำท่ามันอยู่ โอ้โห ท่านี้ขวา ขวา ขวา อ่ะ วางกบ วางกบ ล้มลุกล้ม ตูม
エモラ・オークス。
อืม อ่า อ่า พุ่ง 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 แล้วก็จิ้ม อ่า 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 โอ้ ไม่รู้โดนอะไร ไม่รู้โดนอะไร
リザー・オギス。
โดนหมาตบ แต่ก็ดีนะครับ โดนหมาตบแบบเนี้ย
君トルイ。
เราเหมือนได้แบบ พัก พักแป๊บนึง อ่ะ มาเร็วน้องหมาไปเร็ว
カレ
รับคมรับคม
イーダ。
จุ๊บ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  เดี๋ยวเราจะไป set trap เดี๋ยวเราจะไป set trap
モルキーレ。
เอ้ามิสซินี่มาพอดี ตีกันเองลูกตีกันเองเร็ว หันไปด้านนู้นเออ อืม สวยงาม อืมอืม อืมอืม อ่ะพ่นน้ำใส่สักรอบนึงอ่าเราจะได้ตีแรงๆ อ่าสักสักหนึ่งหางสักหนึ่งหางอ่า
スーズペイガーディザーオギ
อืม เค โอ พอดีครับสวยงาม
エノラオクセ
หน้าแตกแล้วหน้าแตกแล้ว โอ้โหท่านี้ไงท่านี้ไง นั่นไงแบบ hitbox มันกว้างมากนะครับท่าเมื่อกี้ถ้าเลือดไม่เต็มมีดัก Come on come on here come on come on <laughs> อ่าฮะ
森オジヌディザーオギス。
เค โอ อีกสักรอบเร็ว เออนั่นแหละ ฮ่า โอ้โหมันติดไวเวนไรส์ตอนตอนมันอยู่ในไอ้นี่พอดีอ่ะ เสียใจเลยอ่ะ
シゲト。スーズペイガー。
หืม วู้ อุ๊บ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 อย่านะอย่านะ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยัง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 ไม่ยังไม่บอมยังไม่บอม <laughs> ผมกลัวมากเลยได้บอมเนี่ย เราเลือดเต็มไว้ก่อนดีกว่าโอ้โหโอ้โห ตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวา อุ้ยอุ้ย อุ้ย ออกก่อนนะครับกินยาปลอดภัยไว้ก่อน ตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาโอ้ยเหลือห้านาที อ่า ล้ม เค โอ นะครับ อุ๊บอุ๊บโอ้ย หลบผิดด้านอือหือ อุ๊บเอ้ย <laughs> ถ้ากดช้าเมื่อกี้อีกเสี้ยววินี่คือดับไปแล้วเมื่อกี้ อืม ห้า อู้ อืมอืม น้องเหนื่อยน้องเหนื่อย เหนื่อยได้แล้วลูก โอ้ยโอ้ย wirebug หมด wirebug หมดอย่านะโอ้ โอ้ คมหมดครับผมโอ้ยคมหมดยาก็หมด แต่น้องเหนื่อยอยู่อ่ะ โอ้ยท่านี้สะบัดสองครั้งท่านี้สะบัดสองครั้งอ่า ครบชุดเข้าได้ โอ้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  โอ้โหโดนเลยวะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า อย่าบอมนะอย่าบอมนะ <laughs> อืมว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว วู้ อืม จิ้มจิ้ม อ้า
カークフィナー。
ตายได้แล้วลูกตายได้แล้ว โอ้โหมันถึกทนจริงๆเลย โอ้โอ้โอ้ไว้พักหมดอย่านะอย่านะอย่านะ อือ
ラシラ
อืมอุ้ยน้องหนีแล้วน้องหนีแล้ว
ラツヤークカレイーダ。
<laughs> อุ้ยตื่นเต้น น้องหมาอยู่ไหนน้องหมาอยู่ไหน มาเร็ว หมาล่ะหมาตายอยู่เหรอ
ラーカレイーダ。
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มีลุ้นมีลุ้น ระเบิดมาสิระเบิดมาสิ มันไปนอนใช่ไหม อีกนิดเดียวเท่านั้นครับทุกคน โอ้ยมันไม่นอนด้วยอะ วู้ หืม ยาเหลือแค่สามขวดนะครับ กับเวลาอีกน้อยนิด
匠。
โอ้ย ชนะแล้ว
ニュネファ泉。
<laughs> โอ้ย ในที่สุด <laughs> ฮ่า ฮู้ อ่ะ
話題シラソ
ซ้ำซ้ำระเบิด
話題シラソ。
<laughs> ฮู้ ชนะเฉยครับผมงงงเลยคุ้มแล้ววันนี้ไลฟ์ครั้งนี้ <laughs> อืม อืม <laughs> โคตรลุ้นนะตาเนี้ย อืม โอ้ยลืมดูเวลากี่นาทีอ่ะอืม แต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเคแล้ว <laughs> สิบห้านาทีไม่พอ นี่ Quest Complete Magnamalo รู้สึกดีใจ <laughs> อ่า